โอเคครับผมสวัสดีครับ สำหรับ EP นี้ก็จะเป็นเรื่องราวที่ต่อจาก EP แรก EP ที่แล้วนะครับ หลังจากที่ผมนำเจ้าปุยฝ้ายเนี่ยลงมาอยู่ด้วยกันในรังใหม่ แต่แล้วมันก็มีเหตุการณ์ที่น่าแปลกใจเกิดขึ้นครับ เมื่ออยู่ดีๆเจ้ามดนักล่าเนี่ยไม่ยอมออกมาล่าเลยครับ คือโดยปกตินะครับเจ้ามดรังนี้จะชอบทิ้งเพื่อนๆไว้ 2-3 ตัวไว้ใน Outworld เพื่อตรวจสอบอยู่เสมอว่ามีอะไรแปลกปลอมเข้ามาหรือเปล่า แต่ช่วงนี้มันน่าแปลกอย่างมากครับ เพราะมันเลือกที่บางทีก็ไม่ออกมาจากในรังเลย คือมันนานจนขนาดที่ว่าตอนที่ผมหย่อนหนอนลงไปแล้วว่าหนอนก็มุดไปหาที่แอบใหม่เรียบร้อยแล้วครับจนผมต้องหยิบขึ้นมาใหม่ตัดภาพเข้าไปดูในรังกัน
โอเคครับ
ที่เห็นขาวๆนั่นคือหนอนครับ หนอนครับ หนอน4ตัว เจ้าหนอนพวกนี้คืออาหารมื้อโตของเมื่อ3วันที่แล้วครับ ส่วนนี่ไข่ครับ สังเกตเห็นไหมเอ่ย ไข่ขาวๆ นี่ก็ไข่ครับ สังเกตเห็นไหมเอ่ย ไข่ขาวๆ ผมคาดว่านี่คือการกักตุนอาหารในช่วงหน้าฤดูหนาวนะครับ เพราะว่าตอนนี้อากาศอุณหภูมิห้องก็ค่อนข้างจะเริ่มเย็นมากขึ้น ซึ่งผมว่ามีความเป็นไปได้สูงนะครับ เพราะว่าในธรรมชาติน่ะ เวลาหน้าหนาวอะสัตว์ก็จะมีการ active น้อยลง แล้วก็อยู่ในภาวะจำศีลใช้พลังงานให้น้อยลงที่สุด เพื่อลดการหิวอาหารครับ จะได้ไม่ต้องใช้พลังงานในการหาอาหารนั่นเอง ตัดภาพไปที่น้องเอาเวิร์นะครับ ตอนนี้เจ้าพวกหนอนก็ยังไม่มีใครออกมาเจอเลย จนถึงตอนนี้ก็ผ่านไปราวๆประมาณ 15 นาทีนะครับผม มดอาหารตัวแรกก็ได้เดินออกมาจากรังนะครับ แล้วก็ได้เจอเข้ากับพวกอาหารของเขานั่นเอง มดอาหารรับรู้ได้ถึงการมีอยู่ของเหยื่อโอชะของพวกเขา ในตอนนี้ผมค่อนข้างมั่นใจแล้วว่าถ้าต่อไปจะเป็นฉากแอคชั่นบูเลือดสาดล้างผลาญแน่นอน แต่ว่าผมคิดผิดครับ เพราะว่าเจ้ามดทหารก็มุดกลับไปแล้วก็ด้อมๆมองๆอยู่ ยังไม่ทำอะไร ผมคิดว่ามันถึงเวลาแล้วครับ ที่ผมมันต้องออกโรง คือการที่ผมมันต้องสร้างสถานการณ์สักหน่อยครับ เนี่ยก็ขี้ไปวางไว้ตรงปากทางเข้าเลยดูซิว่าทำไง เจ้าหนอนก็เดินด้อมๆมองๆเข้าไปครับ แล้วมันก็เดินออกมา น่าจะเฉยเลย โอเค ถ้างั้นก็ปิดไว้ดีกว่า ให้พวกเขาจัดการเอง ซึ่งไอตัวกระดาษลังเนี่ยผมก็ตัดมาเพื่อที่จะปิดไว้ไม่ให้แสงเข้า เพราะว่าผมเห็นว่าเขามีไข่ก็เลยไม่อยากให้เขาเครียดจากการโดนผมรบกวนมากจนเกินไป ถ้างั้นปิดลงแล้วก็รอสังเกตการณ์ต่อเลยดีกว่าครับ ตอนนี้เจ้ามดได้เจอกับอาหารแล้วครับ แล้วก็หันหลังกลับไปเรียกเพื่อน นี่ถ้าโดยปกตินี่เจอปุ๊บจัดเลยนะครับเนี่ย ตอนนี้เวลาผ่านไปราวๆ20 นาทีครับ ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น คุณอาจจะสังเกตได้นะครับว่าในคลิปมีตัวอะไรจุดๆสีขาวๆเดินเยี้ยนเต็มไปหมดเลย เท่าที่ผมรู้มาครับไอตัวนี้เขาเรียกว่าตัวไม้ครับ คือคอนเซปต์ของมันก็ประมาณว่ามันมากับดินแล้วมันก็จะเดินกันโยเยี้ยปั่นป่วนไปหมดเลย คือก่อนหน้านี้ผมเคลียร์ดินเก่าไปแล้ว แล้วก็เอาดินใหม่ลงปุ๊บ แต่ก็ยังมีอยู่ คิดว่าน่าจะมาหิน ผมก็เลยเอาหินไปล้างทำความสะอาด มันก็ยังมาอีก เหลือแต่วิธีการต้มดินเนี่ยนะครับ ยังไม่ได้ลอง เห็นเขาบอกว่าได้ผลดีเลย ซึ่งจากในคลิปตอนนี้นะครับ เวลาผ่านไปราวๆครึ่งชั่วโมงหลังจากที่มดได้เจอกับหนอนครั้งแรก ตอนนี้พวกเขาเริ่มออกล่าแล้วครับ แล้วก็จัดการเอาเหยื่อเข้าไปในรัง ผมว่านะครับ พวกเขาก็คงจะรู้แล้วแหละว่าไม่จำเป็นต้องกักตุนอาหารอีกต่อไป เพราะว่าที่เนี่ยมีอาหารให้แบบไม่ขาดสาย ดูเขาสิครับ ดูท่ายกหนอนยังกะกอดหมอนข้างเลย ตอนนี้เหลือหนอนแค่ตัวเดียวแล้วครับ ผมว่ามุดดินแหนบนี่ก็เนียนอยู่นะ เนียนปะเหตุการณ์ของวันนี้ก็จบลงแค่เท่านี้ก่อนดีกว่าครับ
เนี่ยแหละ
ไปดูอีก3วันต่อมากันเลย ระหว่างนี้ก็มีบางช่วงบางตอนที่ผมไม่ได้หยิบกล้องขึ้นมาถ่ายไว้นะครับ ก็คือพวกเขาเริ่มกินหนอนที่เขาเก็บไว้กันแล้วครับ หลังจากกินเสร็จก็กินทิ้งกินขว้างกินไม่หมดนะครับ กินไปคำสองคำแล้วก็ยกออกมาทิ้งข้างนอก ซึ่งรวมๆแล้วผมเก็บซากหนอนทิ้งเป็นตัวๆเลยครับ ผมว่าเขาค่อนข้างจะเข้าที่เข้าทางแล้วล่ะครับ คงกลับมาเป็นสถานการณ์ปกติแล้วเพราะว่าในกรุงเทพเนี่ยมันหนาวแค่3วันเท่านั้นเอง โอเค เราปิดเขาไว้เหมือนเดิมดีกว่าครับ แล้วก็ลองให้อาหารกันดูดีกว่าครับ ว่าพฤติกรรมเขาจะเป็นเหมือนที่เราคิดไหม ตอนนี้ตู้นี่ดูเก่าพอสมควรเลยครับ ทั้งที่เพิ่งใช้งานมาได้เพียงแค่ไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำไป ผมว่าคงเพราะว่าพอใส่ดินแล้วอะเวลาเกิดอะไรขึ้นดินมันก็จะฟุ้งเป็นฝุ่นเป็นควันติดตามคาบขอบ เดี๋ยวหลังจากนี้คงต้องเปลี่ยนรังกันหน่อยดีกว่าครับ หลังจากให้อาหารไปก็มาดูพฤติกรรมครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น เหมือนจะเจอแล้วครับผม เจอปุ๊บ จัดปั๊บ โอ้โห นี่แหละ ไอเสือของเราเขากลับมาแล้ว ตอนนี้ก็เหมือนกับว่าสัญชาตญาณการล่าจะกลับมาทำงานปกติแล้วนะครับ เขาใช้เวลาเพียงไม่ถึง5นาทีในการจัดการกับหนอนทั้งหมดแล้วก็ลากเข้ารังไป ซึ่งถ้าเทียบกับคราวที่แล้วนะ คราวที่แล้วน่าจะราวๆ40นาทีครับกว่าจะจัดการเสร็จเรียบร้อยหมด ถึงแม้ว่าอุณหภูมิตอนนี้จะพอๆกับเมื่อ3วันก่อนนะครับ โดยปกติแล้วผมจะให้แค่3ตัว แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็เพิ่มเป็น4ตัว เพราะว่าตอนนี้ จากไข่เริ่มเป็นตัวอ่อนแล้วครับ คิดว่าเขาคงอยากได้โปรตีนมากกว่าเดิม คุณลองเหลือบตาไปทางด้านล่างฝั่งขวาครับ ที่จะมีมดหนึ่งตัวคอยขยับไข่ไปมา ค่อนข้างหลายใบทีเดียว คือผมจะบอกว่าผมค่อนข้างรู้สึกภูมิใจแล้วก็ดีใจมากๆเลยครับ ที่เขาไข่ออกมาได้ คือโอเคแหละการที่มดมันจะไข่มันไม่ใช่เรื่องแปลกหรือว่าเรื่องยากอะไรแต่ ผมเพียงแค่รู้สึก ว่าสิ่งที่ผมทำมามันเหมาะสำหรับเขาแล้ว เขาคงจะรู้สึกโอเคนะ เพราะว่าตอนที่เขามาเนี่ยเขาไม่มีไข่เลยพอเขามาถึงปุ๊บผ่านไปหนึ่งคืนเขาก็เริ่มไข่ฟองที่หนึ่ง มันรู้สึกแบบว่าใจฟูมากเลยครับ <laughs> คุณพอนึกออกไหมอารมณ์เหมือนคุณเลี้ยงอะไรสักอย่างแล้วคุณรู้สึกว่าเขา happy กับคุณ มันก็เป็น feel นั้นเลย โอเคนี่คือ สิ่งประสบความสำเร็จครั้งแรกในอายุ25ของผม ผมจะตั้งชื่อพวกเขาว่ารังคุณนายบราวน์แล้วกันบราวน์ที่แปลว่าสีน้ำตาลนะครับเพราะว่าขาเขาสีน้ำตาลแดงก็ชื่อว่าคุณนายบราวน์คุณนายบราวน์ผมเริ่มรู้สึกว่ารังเขาค่อนข้างจะคับแคบไปแล้วครับสำหรับสมาชิกใหม่ ผมว่าควรจะขยายรังเพิ่มดีกว่า โดยรังอันนี้ก็จะเป็นรังปูนต้นแบบนะครับ ที่ผมเป็นคนทำขึ้นมาเองก็มีสิ่งที่เหมาะเขาครบถ้วนครับ อย่างเช่น พื้นที่สำหรับการซุกซ่อน พื้นที่สำหรับ การแอบการแบ่งห้องไม่ใหญ่ไม่มากจนเกินไป พื้นที่สำหรับหาอาหารด้านหน้า แล้วก็พื้นที่สำหรับใส่ฟองน้ำเพื่อกักเก็บน้ำให้คุณนายบราวน์นี่เป็น ผู้ทดลองใช้งานจริงนะครับว่างานระดับนี้มันจะพอขายได้ไหม โอเค มาลองดูกันว่าเราต้องใช้เวลาเท่าไหร่ในการที่ คุณนายบราวน์จะย้ายรังมารังใหม่ ด้วยความที่วันนี้เป็นวันที่ตรงกับมื้ออาหารพอดี ผมก็เลยให้อาหารเพิ่มเลยครับ มาดูกันซิว่าเขาจะยกไปกินในรังใหม่กันหรือเปล่า โอเคครับคำตอบดูจากภาพก็ใช่เลย เขาเอาไปกินในรังเก่านั่นเอง ผ่านมาเกือบ10 นาทีมีคนเปิดแล้วครับ ด้านในก็มีเข้าไปแล้วครับตัวหนึ่งแล้วก็ออกมา แต่ว่าดูโดยรวมก็ยัง เงียบกริบครับ มันอาจจะเป็นเพราะว่าตอนนี้ในรังกำลังกินอาหารกันอยู่มั้งครับ ก็เลยยังไม่ค่อยอยากวุ่นวายกับการย้ายบ้านสักเท่าไหร่ เพราะว่าต้องขนอาหารไปมา คงจะต้องรอให้กินอาหารเสร็จก่อนละมั้งครับ ถึงจะย้ายบ้านเสร็จ เอาเป็นว่า ให้เวลาคุณนายบราวน์สักหน่อยละกัน พรุ่งนี้ค่อยมาดูกันใหม่ครับ 24 ชั่วโมงต่อมาครับ สถานการณ์ในรังใหม่ก็ยังเงียบกริบ ผมก็เลย อยากจะรู้ว่าเย็นไหม เปิดฝาเช็คสักหน่อย ก็ยังเย็นดีเหมือนเดิมนะครับ ตามแผนที่คิดไว้เลย น้ำก็ยังชุ่มฉ่ำอยู่ ก็เลยคิดว่าถ้างั้น ลองเปลี่ยนวิธีแล้วกัน รอบนี้เดี๋ยวผมจะเอาผ้าคลุมไว้เพื่อให้เกิดความมืด เขาจะได้เห็นว่าฝั่งนี้ปลอดภัยกว่าเลยอาจจะอยากย้ายมาก็ได้ครับ มาลองตั้ง timelapse ดูนะครับว่าต้องใช้เวลาสักเท่าไหร่ คุณนายบราวน์เขาถึงจะพากันย้ายมาบ้านหลังที่มืดกว่า ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ เขาก็ยังอยู่ที่เดิม เอางี้งั้นทิ้งไว้อีกสัก24 ชั่วโมงแล้วกัน เดี๋ยววันพรุ่งนี้มาดูกันใหม่ครับ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล test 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 โอเคครับผม ครบ 24 ชั่วโมงแล้วนะครับ คือคุณอาจจะดูแบบว่า เฮ้ยทำไมทุกอย่างมันยังดูเหมือนเดิมอยู่ ก็ คืนนี้ 24 ชั่วโมงจริงๆครับ ผมพยายามเซตทุกอย่างให้มันหน้าตาเหมือนเดิม มันก็เลยดูเหมือนเดิม แต่ความจริงแล้วอ่ะ มันเป็นคนละวันกัน ตอนนี้หมุนโดยรอบก็ยัง เหมือนเดิมครับ ก็ยังเหมือนเดิมเลย เขาคงไม่ชอบจริงๆหรอกครับ โอเค งั้นไม่เป็นไร มันก็ไม่แปลกหรอกครับที่เราชอบบ้านหลังเก่ามากกว่าบ้านหลังใหม่ เพราะว่าบ้านหลังเก่ามันก็มีความผูกพัน แล้วก็มี story ในตัวมันเองอยู่ เอาเป็นว่าก็สำหรับ story นี้ก็จบลงประมาณนี้แล้วกันครับ <laughs> ส่วนตัวรังที่ไม่มีใครเข้ามาอยู่ก็ไม่ต้องห่วงครับ ตอนนี้ผมสั่งเด็กๆไว้แล้วครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่ดูจนมาถึงตอนนี้คำพูดอะไรที่ผมอาจจะพูดผิด หรือว่าอะไรผิดไปก็คอมเมนต์ติชมกันได้นะครับ ใต้คลิปนี้ได้เลย น้อมรับทุกคำแนะนำและคำติชมครับผมก็ขอบคุณมากครับ มาลุ้นกันครับว่าต่อไปจะเป็นเรื่องราวของอะไร ไว้เจอกันใหม่ครับ Goodbye.